BIAS of mine
BIAS of Mine ต่อเนื่องเป็น EP ที่ 6 แล้วคุณพี่
อืม
ซึ่ง EP เลขคู่แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องเป็น BIAS of กัน ถูกไหม
เออ
เออซึ่ง EP นี้แกน่าจะเห็นจากหน้าคลิปแล้วนี่ก็คือเมนของฉันคือคุณ
อืม
JENO จาก NCT นั่นเอง ซึ่งแบบคุณ JENO เขาก็แบบชื่อเสียงเรื่องลือระบือนานในเรื่องของหน้าคิตตี้บอดี้มาเวลอะไรแบบนี้
เออแล้วช่วงนี้มันยิ่งกว่าเดิมอีกอะคือมันเกินมาเวลไปแล้วมั้ง <laughs> The Hulk อะ
เออคือคุณพี่แก cover ขึ้นเรื่อยๆจริงๆคนนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับ
อืม
JENO TikTok Edit
โอ้
หอ ว้า จบ
อุ๊ย Hit Me Up เหรอ
อุ้ยเด็กน่ารักมาก
ไม่ชินดูกี่รอบก็ไม่ชินอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยว JENO อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุงนี้ดีมากเลยอ่ะอีเสื้ออะไรแบบเนี้ย
คือพ่อมากอ่ะ
โอ้
โอ้โห เฮ้ย หล่อมาก สีอินเตอร์ปะ
สุด
เฮ้ย โอ้โห
ๆอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ฮ่า
โอ้ยหลอดดำสั้นหรอมา
คือหน้าอย่างนี้ต้องเป็นเมนกูจริงๆโอ้โหเท่านั้นน่ะ โอ้โหหล่อมาก อุ้ย
เออ
โอ้ย
เออเออ
โอ้โหเอ้ย
เออ อืมไอ้ที่ผม35อุ้ยคนไทยตัดเลือดอ่ะ เออเออเออ
บ้า ปึ้ง
อืม
โอ้โห
อืม เออเอา อืมมันแบบ
คนดีจริง
ถ้ามันอยู่ตรงหน้าต้องทำยังไงอ่ะ
อุ้
อุ้ย
โอ้ย
เกลียดเพลง อุ้ย
โอ้ยตายโอ้โหหล่อมาก
อู้
อุ้ยโอ้โห
โห
หน้าฟ้าประทานจริง
Lee JENO or. There is no or. It's Lee fucking JENO.
อืม
อุ้ย กูจะบ้า
คือคนไปคอนนี่เขาต้องรู้สึกยังไงเวลาเห็นอ่ะ
เออ อุ้ยน่ารักอ่ะ
หืม
โอ้โหโอ้โหเอ้ย
อื
โอ้โห
ม
โตอย่างมีคุณภาพ โตอย่างมีคุณภาพ
ว้า
โอ้ยหน้าอย่างนี้เลยเนาะ
Make her disappear just like poof, then she's gone. Addicted, don't know what the fuck I'm on.
อืม
I can't stop it when I feel it coming on.
อุ้ย
อุ้ย
When we chill, it starts with smoking something strong.
ว้าว
อืมสัน อีเหี้ย
อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
เหมือนงานปั้นอะ
เฮียแล้วดูสั่นจอลายอ่ะ
อุ้ยสุดจริง
คมมากเลยอ่ะ
Come on baby come on มึงเจโร่หล่อมากเลยอ่ะ ไม่ตายไม่ตาย
ดิบมัว
หูดับอ่ะ อือหือ โอ้โห
ว้าว
โอ
โอ้้ โห
จะให้
มาก
เฮ้ย โอ้ my god โอ้ยชุดโมโนเมื่อกี้ดีมากเลยอะ
อื ม
โอ้
โอ้ย
อื้อหือผมตรงนี้อะเนาะ
เนาะ
เปิดหน้าผากอะ
โอ้ย พระเอกมาก
Boyfriend มาก
โคตรแฟนอ่ะ
จบจริง
รู้แบบนี้มันดูเข้าถึงง่ายจริงๆเนาะ
เออ โอ้โห
คือจะมีโอกาสได้ไปดูแบบนี้สักครั้งปะ
อันนี้วัสดุจริงเลยอะ
แล้ว sound check เป็นแบบนี้แต่ในคอนเป็นอีกแบบนึงเลย
จริง ลุคแบบหลากหลายมากอะ โอ้โหลุคออกงาน
เพลง
โอ้
โอ้
อุ้ยเพลงเลิศ
โอ้โห โหดมาก ตรงนี้แบบ
อืม อืม อืมชอบชุดโบโลเมื่อกี้จังเลยอ่ะ อุ้ย โอ้ย อุ้ย
อืมเสย
เสยเสยใจพี่ไปเลย
โอ้โห
โอ้โห อุ้ยลงเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย อุ้ยเนี่ย
คือ attitude อยากแค่สุดแดง
โอ้โห
อ้าว
เฮ้ย อุ้ย กูถามจริง
กามิกาเซ่มาก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ขนาดนี้เลยเหรอ
This man is the most.
เออโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย
เพื่อนฝากมานะครับเกี่ยวกับวิธีใช้ลิ้นแล้วก็จริงหรือเปล่าครับที่บางคนจะเสร็จทิปโอยอายและ
โอ้โห
อุ๊ยเข้ากับเพลงไทยมาก
ข้างนึงมันใหญ่หรือเพราะมันจะเป็นมะเร็งกับเนื้อร้ายจริงไหมครับที่ตื่นเต้นกว่าถ้าเกิดว่าทำในป่าไม้
อื้อหือลุคนี้
ต้องปล่อยรอยดูดทิ้งท้ายครับ
อ๋อ
โอ้โห เขารู้ไหมเนี่ยว่ามันหล่อมากอ่ะ อืม
โอ้ย
โอ้ยผมสั้น
หล่อจัง
อุ้ย โอ้โห
โอ้โห
โหดมาก
โคซับ
คือต้องออกมากี่ปีอะถึงจะได้หุ่นอย่างเงี้ย อืม เก่งเนาะ
อืม มาดูว่าเก่งแขนไปด้วยเนี่ย
อุ้ยแต่ body สวยจริง
สวยมาก
But just know, you never met somebody like me before.
โอ้ยคือลุคอันนี้นี่นะมันแบบ
ว้าว
<laughs>
Easy.
เฮ้ยที่เดินแบบอันนี้เออ
อืม เลิศ อ
ชุด
ืม
แหวกหลังมาก
By JENO from NCT.
โอ้ย
อืมหลังอะ
It was crazy.
อืมอืมอืม
อืม
แรงเกินอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน่ารัก ยิ้มหวานมากเลยเนาะ
เนาะ
ตาขีดอ่ะ
อืม อืม
อันนี้คือหนุ่มตีที่จริงใจเลย
ถูก
เข้ากับเพลงไทยมาก
อืมอืม อืม
อืม น่ารัก โอ้ย
อืม
เฮ้ย <laughs>
ว้า
เฮ้ย โอ้ยคือผมสีไหนก็ได้หมดเลยอะ
เนาะ ทุกลุกเลยอ่ะ
ดี
อืม
น่ารักอ่ะ กูโดนตกกว่าเดิมอีกอ่ะ
제노 몇 살?
22살.
<laughs>
주세요.
귀엽게
주세요.
โห
เฮ้ยหล่อจังเลย undercut อะ
ชอบตัด undercut จริง หล่อโหด เยอะ
อุ้ย
อุ้ยอย่าดุนลิ้นแบบนั้น ไว้
แคปชั่นว่าการที่คุณหึมแบบนั้นมันหล่อ อืมดูมองดิ
อุ้ยดอกอุ้ยตายหวานเยอะมา
โอ้ย
ก
โห โหอุ้ยเขินอะ เฮ้ยมองอะไร มันจะทะลุออกมาเลยเนาะ
อืม อืม โอ้โห
99 boyfriend
มาโอ้โหลุคนี
อืม้
เสื้อตัดอ้อยอ่ะแต่พี่ตัดใจจากเธอไม่ได้อ่ะ
<laughs> น่ารัก
น่ารัก Look at me <laughs> รักว่ะ คือตุ้ยมากอ่ะดูดิ แก้มตุ้ยอ่ะ ลาปาลาปะ
โลกนอกผ้าห่มของพี่น่วม
ดู
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ นี่เป็นคนหล่อต้องมีมุมอะไรแบบนี้แหละ
ถูก โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ย ต้องกูอืม
ลูกชาย
เออ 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 อุ้ย
อุ้ย เจ็บ
ตกใจอ่ะ โดนทิม
โอ้โอ้
คือแบบเกิดแต่กับโน่ปะ
อืม เบิร์ดกัดบิดโน่อะ
เออ
เออ
<laughs> คืออยู่เฉยๆก็โดนละ จะบ้าเออ
เออ แล้วชุดเมื่อกี้ชุดเดียวกับชุดที่เวอร์
เออเออ
อีกลุคนึงเลยเนาะ โอ้
นั่น
เออ
เอ้ยตกไปแล้วเฮ้ย ค่าชีฟ้าเลย เค้ก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย นั่น จะบ้า
อุ้ย
อืม
จักเป็นรักเร็วยังมีเพลงที่ดี
โอ้ย เก่ง
มากมายกรุณา ฟังมั่งๆนะคะ
โอ้ย
เออ
ซาปีซาปี
ไม่ชอบสีโอ้ เออ
โอ้โอ้โอ้
เออเออ
น่ารัก
นั่น เออ
ไว้ เอ้ยถึงว่า
เออ
เออ เออ
อุ้ย
อืม
มา boyfriend อ่ะ อันนี้ airport look อ่ะ
สุดๆอะ โอ้ย
ช่วงนี้หล่อมากอ่ะ
เออชุดดีมากอะ
ดำมาเล็ดอ่ะ
หล่อจริง โอ้โหเต้นเวอร์สุดๆเลยอะ
แล้ว Poison
โอ้โหกูจะบ้า เฮ้ย ฮะ
หืม
ฮะ
พี่แกฮอตไปปะ เฮ้ย
ไว้
หืม
คนพี่ ไป ว้า
ว้าย
ย
JENO ว้า
โอ้ย ว้าย
อุ้ย
แล้วเด็กกับยาย่าเมื่อก่อนก็อย่างนี้แหละ
บ้าแกคิดมาก
อุ้ยน่ารัก น่ารักเนาะ
เออ เราทำ challenge ด้วยกันบ่อยมาก
เออ ฟินอะ
ใครเป็นคนชวนกันอ่ะ ยิ้มตาสลี โอ้โห
หล่อมาก มันใกล้ไปไหม เออพึมพำบอย
เออเออ
เออ
วิหล่อมากเลยอ่ะ
ล่องลอยวิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้วแก
คือไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วแต่รู้สึกแป๊บเดียวเองอ่ะ
อยากดูอีกเลย
เออคืออยากดูอีกเรื่อยๆเลยอ่ะ
จะบ้า คือจะบ้าเลยอ่ะคือ
อืม
JENO เป็นคนที่แบบว่าตอนยิ้มคือน่ารักมากตาขีดโลกสดใสแต่พอดุเมื่อไหร่นะ
ใจจะวายอ่ะ
ตายกันทั้งโลกอ่ะ เรายิ่งตอนที่แบบอยู่ off stage อ่ะคือมีความเป็นจับต้องได้มากเหมือนอยู่ในชีวิตประจำวันมากแต่ถ้าลุคไหนที่แบบเปิดหน้าผากกลายเป็นเหนือมนุษย์ไปเลยเนาะ
อืม อืม แล้วใส่เสื้อแบบที่ไม่ใช่ชีวิตประจำวันอ่ะ
ใช่เปิดหลังแขนกุดอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเป็นอีกลุคนึงเลยอ่ะคือเป็นคนที่สามารถ switch look ได้แบบสุดทั้งสองทางมากอ่ะ
แล้วดีถูกลุคของจริงเลยเนาะไม่ว่าจะทำผมสีอะไรแต่งตัวแบบไหนเลยอะของจริงเลยเนี่ยวัสดุแฟนหนุ่มเลย
อุ้ย
วัสดุแฟนนี่
เอ้ยอันนี้ผิดมาก <laughs> ทุกอย่างหน้าหุ่นเสียงความสามารถครบพี่ love ก็จบลงไปแล้วสำหรับการ React TikTok Edit ของ JENO เนาะบอกได้เลยว่าเวอร์เวอร์เวอร์กับเวอร์เวอร์เวอร์
คือพอเขายิ่งโตยิ่งแบบ หล่อขึ้นยิ่งหุ่นดีขึ้นมันก็ทำให้เราแบบ ใจล้มเหลวได้ง่าย
คือฉันเป็น main JENO ใช่ไหมแต่อย่างที่รู้กันไม่ค่อยเล่น TikTok แล้วพอได้มาดูอะไรแบบเนี้ยมันยิ่งแบบได้เห็นเขาแล้วมันมีผลกับใจ มากอะนี่สมมติว่าใครเป็นแบบนอกด้อมหรือว่าอะไรแล้วมาดูคลิปนี้ของเราเนาะต้องโดนตกไปได้ง่ายๆสักคนหนึ่งอะ
จริงยังไงก็ต้องโดนตกเพราะว่ามันแบบเวอร์มากเลยอะ
จริงดีงามเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า EP หน้านี่จะเป็นใครเพราะว่าต้องเป็นของคุณแจมมาเลือกบ้างละก็ใครที่เป็นเส้นเนาะที่เห็นในกับการ React TikTok in ครั้งนี้
เออหรือใครที่หลงเข้ามาดูเป็นยังไงกันบ้างกับ JENO นะ
แล้วก็แบบสามารถที่จะคอมเมนต์ป้ายยากันได้เลยถึงความเวอร์วังของ JENO เนาะ
ใช่แล้วก็อยากจะเห็นใครอีกใน EP ต่อๆไปก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย
โอเคทุกคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
Super Thanks กระดิ่งกิ้งกิ้ง
เมื่อสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบายมี JENO แล้ว EP หน้าก็อาจจะเป็น
เป็น เจ
แอม
แจมสพล กลิ่นทอง ใช่ไหมล่ะ
ถูกเป็น TikTok Edit ของนี่
JAMSXP เหรอ
ถูก
เข้าไปตัดอ๋อนี่ต้องมาได้แอคมึงเหรอ
ใช่